สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังต่อไปนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาเสด็จไปยังโรงแรมตะวันนาเขตบางรัก ทรงเป็นประธานและทอดพระเนตรการแสดงอลังการพัสตราภรณ์ไทยในแดนสยามครั้งที่สาม ตอนวรรณกรรมสี่ภาคภูษาและอาภรณ์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบแปด พรรษา รวมทั้งเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการช่วยเหลือช้างที่เจ็บป่วย โรงพยาบาลช้างของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สถาบันคชบาลแห่งชาติ ภายในงานมีการแสดงแบบชุดผ้าไทยโบราณโดยนางแบบกิตติมศักดิ์เพื่อเผยแพร่ความรู้และประวัติศาสตร์การแต่งกายของคนไทยสมัยต่างๆ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงคุณค่า และร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไทย นอกจากนี้ยังมีการขับร้องเพลงจากศิลปินแห่งชาติอีกด้วย แล้ววันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า